ในการพัวพันเนี้ยณทุกวันนี้มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นและก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมก็ได้เข้าร่วมประชุมแล้วก็ได้แจ้งให้ชาวบ้านเนี้ย รับรู้กันทุกครั้ง ซึ่งผมอยากจะขอความร่วมมือ จากพ่อแม่พี่น้อง ของชาวบ้านเราหมู่ที่เนี่ยทุกคนนะให้ความสนใจหันเข้ามาให้ความร่วมมือของผม ซึ่งเป็นสายตรวจตำบลบางมะพร้าว เพื่อที่จะนำปัญหามาแก้ไขกับยาเสพติด จริงจัง กันสักครั้งเนี่ยหลังจากปีใหม่นี้ เพราะว่าผมไม่อยากจะเห็นว่า
ยากจะทำยากจะบอกกันแต่ก็กลัวเงินเลย
กู้ภัย
คนนี้
อย่าผมพูดเดียวแป๊บเดียวผมไม่อยากจะเห็นว่ากู้ภัยมาเรือ
ตายเลย
มารับ ขอคนขอแม่ที่ตุ๊กลูกหลาน ทำลาย ผมอยากจะเห็นแบบนั้นนะครับแต่อนาคตถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือนี่ ผมคิดว่าคงมี นะคงมีเกิดขึ้นนะครับนะเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งผมขอความร่วมมือนะครับ ช่วยกัน ครั้งยิ่งใหญ่สักทีปีไม่เลย นะครับขอความร่วมมือช่วยกันดิอย่าคิดว่า ไม่ใช่ลูกกูหลานกูแต่ไม่พ้นนะ ซึ่งมันให้ปล่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านที่เขาผมกลับมาที่ครอบครัว